เขาก็นับจากการที่มีคนใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ เข้ารับบริการผู้ป่วยนอกเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านครั้งนะคะ
อืม
แล้วเฉลี่ยคือ สามจุดเจ็ดห้า ครั้งต่อคนต่อปี
โอ้เยอะเนาะ
เยอะนะ แสดงว่าคน คนไทยเราก็ป่วยเยอะอะ
เออ สามสี่ครั้งเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะขึ้นที่สิบก่อนนะฮะ
ค่ะ
อันดับสิบคือเหงือกอักเสบและปริทัน
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็อันดับเก้าคืออาหารไม่ย่อยสามล้านกว่าครั้งแน่เคี้ยวกันนะคะพวกเรา
ใช่ เออ ๆพวก
อย่ารีบเข้าใจไหมโบ
<chuckles> เวลาเราทำงานมั้งคะ หลายคนทำงานแล้วมักจะรีบอะ
<laughs> ทำไมเอาแต่หัวเราะละโบ
<chuckles> ใช่ๆ
พี่บอกแล้วว่าต้องเคี้ยว
ค่ะนะคะ
นะครับแล้วก็เจ็ดคืออ๋อขออภัยแปดคือความผิดปกติของกล้ามเนื้อ
ล่าสุดเลยเขาบอกการออกกำลังกายอะค่ะ อย่าง อย่างพวกเรา อย่าง อย่างสมมุติเราแอโรบิก แล้วทำให้มันเกิด cardio อะ สำคัญสุดคือต้องเล่นให้กล้ามเนื้อด้วยนะคะ
อือหือ
กล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะทำให้เราเผาผลาญได้ไวขึ้นด้วย
กล้ามเนื้อคือโรงงานครับ
ใช่
โรงงานในการ burn เพราะฉะนั้นบางคนที่เขามีกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เขากินเท่าเราเขาไม่อ้วน
อาใช่
อ่าเพราะเขามีโรงงานในการ
ค่ะ
burn นะครับอ่ะอันดับเจ็ดคือฟันผุค่ะอันดับหกคือความผิดปกติของเนื้อเยื่ออ่อน
อืม โอ้ อันนี้มันจะต้องแบบไปตรวจอะถึงจะเจอ
มันก็มีการอักเสบตาเตออะไรอย่างงี้มั้งเนาะ
ใช่ ค่ะ
นะฮะอันดับห้าไตวายเรื้อรังอันดับสี่คือคอหอยอักเสบเฉียบพลันซึ่งมักจะเป็นผลที่มาคู่กันพร้อมกับไข้หวัด
ไข้หวัด ใช่ค่ะ
นะครับก็คือคออักเสบนั่นแหละอันดับสามคือความผิดปกติของเมตาบอลิซึมของไขมันในเลือด
อืม
อืมไขมันสูงอย่างงี้นะ
เห็น มาแล้วค่ะ ตามสูตรเลย
อ่าแล้วก็เนี่ยสาม สอง หนึ่งคือมาคู่กันหมดและ เอ็น ซี ดี
ค่ะ
นะครับสองคือเบาหวานชนิดไม่พึ่งอินซูลินและอันดับหนึ่งคือความดันโลหิตสูงไม่ทราบสาเหตุครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยในล่ะ
อา
อ่าผู้ป่วยใน
มีจำนวนการรับบริการทั้งสิ้นนะคะ หกจุดเก้า ล้านครั้ง เฉลี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครั้งต่อคนต่อปี
ครับอันดับสิบคือโอ้ยเนื้อสมองตายเพราะขาดเลือด
อันนี้คือผู้ ผู้ป่วยในนะคะ
อันดับเก้าคือหัวใจล้มเหลวอันดับแปดทาลัสซีเมีย
ค่ะ อืม
อันดับเจ็ดไตวายเรื้อรัง
ค่ะ
อันดับแปดปอดอุดกั้นเรื้อรังแบบอื่นอันดับห้าเบาหวานชนิดไม่พึ่งอินซูลิน
ค่ะ
อันดับสี่การคลอดทารกเกิดมีชีวิตก็คือก็คือคลอดแหละนะฮะ
ค่ะ สาม
สามคือต้อกระจกในวัยชรา
ต้อกระจก อืม ค่ะ
นะครับสองคือปอดบวมไม่ระบุเชื้อต้นเหตุหนึ่งคือโรคกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้อักเสบจากการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
อืม
Green Morning Show.